ยินดีต้อนรับกลับสู่ RAH Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับอาวุธทรงพลังที่เปลี่ยนเกมได้อย่างแท้จริง ขีปนาวุธบอลลิสติกไชยซีรีส์ 2026 นี่ไม่ใช่แค่อาวุธทางทหารทั่วไป แต่มันคือสัญลักษณ์ของนวัตกรรม อำนาจการยับยั้งและวิศวกรรมขั้นสูงที่พัฒนาโดยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยโดยตรง ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของระบบขีปนาวุธนี้ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกประสิทธิภาพระบบภายในไปจนถึงราคาและผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ มาร่วมกันสำรวจไชยซีรีส์ 2026 แบบเต็มรูปแบบกันเลยครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อนขีปนาวุธไชยซีรีส์ 2026 ดูน่าเกรงขามตั้งแต่แรกเห็นตัวขีปนาวุธออกแบบให้เพรียวลมและลู่ลม เพื่อให้มีเสถียรภาพในการบินและลดการตรวจจับจากเรดาร์ ผิวภายนอกเคลือบด้วยวัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์และแผ่นฉนวนกันความร้อน ช่วยให้ตรวจจับได้ยากและยากต่อการสกัดกั้น ตัวขีปนาวุธทาสีเทาด้านพรางตัวพร้อมตราสัญลักษณ์ทหารไทยและเส้นเตือนสีแดง มองดูแล้วดุดันอย่างแท้จริงระบบขีปนาวุธติดตั้งอยู่บนรถยิงเคลื่อนที่ เทล ที่ทันสมัยแข็งแรงและพร้อมสำหรับการเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็วในทุกสภาพภูมิประเทศ ฐานยิงเป็นรถบรรทุกแบบ 8x8 ที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ ทั้งภูเขาสูงหรือพื้นที่ชายฝั่งไชยซีรีส์ได้ติดตั้งเกราะเสริมบริเวณห้องควบคุม ระบบ GPS และเครื่องยนต์รวมถึงระบบไฮดรอลิกขนาดใหญ่ใต้รถเพื่อใช้ยึดรถขณะเตรียมยิง ช่วยให้มั่นใจในความแม่นยำแม้พื้นดินจะไม่เรียบ จุดเด่นด้านโครงสร้างภายนอกยังรวมถึงการออกแบบพลศาสตร์ขั้นสูงและห้องบรรทุกหัวรบแบบแยกส่วน ปลายหัวขีปนาวุธเรียวแหลมเพื่อลดแรงต้านในชั้นบรรยากาศ ขณะที่ส่วนท้ายติดตั้งครีบควบคุมทิศทางและระบบขับดันเสริม ช่วยในการปรับเส้นทางกลางอากาศ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการหลีกเลี่ยงระบบสกัดกั้นของศัตรูในปัจจุบัน เข้าสู่ส่วนของประสิทธิภาพขีปนาวุธไชยซีรีส์ 2026 ไม่ได้แค่ดูน่ากลัวแต่มันทรงพลังอย่างแท้จริงระบบนี้เป็นขีปนาวุธพิสัยกลางที่สามารถยิงได้ไกลถึง 1,200 กิโลเมตร ใช้เชื้อเพลิงแข็งแบบระยะยาวที่ให้แรงขับสูง ทำให้ขีปนาวุธสามารถเร่งความเร็วได้เกินมา6ยากต่อการสกัดกั้นอย่างยิ่ง ระยะบูสต์แรกของมันใช้เครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็งที่ให้แรงขับทันที ขณะออกนอกชั้นบรรยากาศระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่าง GPS และระบบ INS Inertial Navigation System จะทำงานร่วมกับข้อมูลเรียลไทม์จากดาวเทียม ในการทดสอบช่วงปลายปี 2025 และต้นปี 2026 ขีปนาวุธไชยซีรีส์ 2026 แสดงความแม่นยำได้อย่างยอดเยี่ยม โดยมีค่า CEP Circular Error Probable น้อยกว่า 25 เมตร ถือว่าเหนือชั้นสำหรับขีปนาวุธระดับนี้ และยังติดตั้งหัวรบแบบ MARV Maneuverable Reentry Vehicle ที่สามารถเปลี่ยนทิศทางขณะตกสู่เป้าหมาย ช่วยหลบหลีกการสกัดกั้นจากระบบต่อต้านขีปนาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวรบสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบ ทั้งแบบแรงระเบิดกระจายสำหรับทำลายโครงสร้างและฐานทัพ แบบคลัสเตอร์ต่อต้านเกราะสำหรับเป้าหมายรถถังและสนามบิน หรือแบบเจาะทะลวงและระเบิดแรงสูงสำหรับสิ่งปลูกสร้างใต้ดิน ระบบนำวิถีไม่ได้ใช้แค่ GPS เท่านั้นยังมีระบบต้านสัญญาณรบกวนระบบจับภูมิประเทศและการเชื่อมต่อกับดาวเทียมเพื่อรับข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้แม้ในนาทีสุดท้าย ซึ่งหายากในระบบขีปนาวุธแบบเดิม ต่อมาในส่วน ภายใน ซึ่งในที่นี้หมายถึงระบบภายในตัวขีปนาวุธ ห้องเก็บหัวรบช่องอิเล็กทรอนิกส์และระบบขับดันโครงสร้างภายในประกอบด้วยระบบขับดันแบบ 2 ขั้นตอน พร้อมถังเชื้อเพลิงที่ทนแรงกระแทก และระบบควบคุมแรงดันอัตโนมัติเพื่อให้การทำงานของเครื่องยนต์มีเสถียรภาพ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทนความร้อนสูง และมีระบบตรวจสอบด้วย AI แบบเรียลไทม์ที่สามารถตรวจสุขภาพระบบต่างๆก่อนการยิงหากตรวจพบปัญหาระบบจะแจ้งเตือนทันทีและยังมีระบบทำลายตัวเองหากขีปนาวุธหลุดจากเส้นทางหรือเสี่ยงตกไปในมือศัตรู ห้องเก็บหัวรบเป็นแบบโมดูล่าสามารถถอดเปลี่ยนชนิดของหัวรบได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เหมาะกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วในสนามรบ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดธรรมดา หรือแบบ EMP ก็สามารถเปลี่ยนได้โดยไม่ต้องยกตัวขีปนาวุธกลับฐานผลิต ห้องควบคุมการยิงในรถเทลก็น่าประทับใจไม่แพ้กันเป็นห้องควบคุมขนาดย่อมที่ป้องกัน EMP พร้อมเครื่องปรับอากาศระบบสื่อสารเข้ารหัสหน้าจอสัมผัสและแผนที่สนามรบแบบเรียลไทม์ระบบทั้งหมดออกแบบให้มีความซ้ำซ้อน redundancy หากจอหนึ่งเสียอีกจอหนึ่งจะทำงานแทนทันที เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้า ยังมีระบบยิงสำรองแบบแมนนวลในกรณีซอฟต์แวร์ล้มเหลว เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมได้ในทุกสถานการณ์ ความน่าเชื่อถือระดับนี้ทำให้ไชยซีรีส์ 2026 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่เป็นระบบยุทธวิธีระดับแนวหน้า มาถึงเรื่องของราคาและความคุ้มค่าไชยซีรีส์ 2026 ไม่ใช่ขีปนาวุธราคาถูกแต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก 1 ระบบยิงแบบสมบูรณ์ซึ่งรวมถึงรถเทลขีปนาวุธซอฟต์แวร์ควบคุมและชุดฝึกอบรมราคาประมาณ 4-6 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและการส่งออกเมื่อเทียบกับระบบจากสหรัฐจีนหรือรัสเซียถือว่าประหยัดกว่าแต่ยังให้สมรรถนะใกล้เคียงหรือสูงกว่าในบางด้าน กระทรวงกลาโหมไทยได้สั่งซื้อไชยซีรีส์ 2026 แล้วกว่า 30 หน่วยสำหรับประจำการตามฐานทัพชายฝั่ง พื้นที่ภูเขาและจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ ขณะเดียวกันไชยซีรีส์ยังอยู่ระหว่างการเจรจากับประเทศในอาเซียนและตะวันออกกลางสำหรับส่งออกด้วย ผลทางเศรษฐกิจที่ตามมาก็น่าสนใจ การพัฒนาและผลิตขีปนาวุธนี้สร้างงานนับพันตำแหน่ง กระตุ้นการวิจัยและลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ อีกทั้งยังยกระดับชื่อเสียงของไทยในเวทีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ จากผู้ซื้อกลายเป็นผู้ผลิตชั้นนำ ก่อนจบเรามาดูว่าไชยซีรีส์ 2026 เทียบกับระบบอื่นอย่างไรเทียบกับ DF-12 จากจีนจะมีความคล่องตัวสูงกว่าเทียบกับ Iskander M ของรัสเซียระยะยิงใกล้เคียงแต่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของไชยซีรีส์เหนือกว่าและหากเทียบกับประหาของอินเดียหรือ ATACMS ของสหรัฐไชยซีรีส์ 2026 ได้เปรียบเรื่องต้นทุนและความง่ายในการเคลื่อนย้ายและใช้งาน โดยสรุปขีปนาวุธบอลลิสติกไชยซีรีส์ 2026 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธ แต่มันคือนวัตกรรมที่แสดงถึงความก้าวหน้าของประเทศไทยในเวทีป้องกันประเทศ มันเร็วแม่นยำฉลาดและพร้อมใช้งานในสนามรบจริงด้วยระบบนำวิถีขั้นสูงการออกแบบแบบแยกส่วนและความยืดหยุ่นในการใช้งานไม่ว่าคุณจะมองในมุมการป้องกันประเทศ ความมั่นคงภูมิภาคหรือยุทธศาสตร์การยับยั้งไชยซีรีส์ 2026 คือคำตอบของไทยต่อความท้าทายใหม่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ขอบคุณที่รับชมรีวิวในวันนี้หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม RAH Auto Garage ที่เรานำเสนอไม่เพียงแค่รถยนต์แห่งอนาคต แต่ยังรวมถึงเทคโนโลยีทางทหารที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของเราอีกด้วย ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ